ยังไงครับ
ยังไงเฮียอะไร
คุณชานรงค์ทำไมคุณถึงแคปน้องแพรว ใน Facebook
แคปพ่อ
เพื่อนคุณเจอ
แคปพ่อมึงไง
ผมเปิด พอ
อย่าบ่ายเบี่ยงครับถ้าคุณสะดวกใจ
สะดวกใจ
อะไรนะ ถ้าคุณ
บริสุทธิ์ใจ
เขาเรียกว่าบริสุทธิ์ใจนะครับคุณต้องเอามือถือให้กับ
สะดวกใจ
โอ๊ต ดูครับผม
สวัสดีครับ
No No
ถ้าคุณไม่ให้ดูแสดงว่าคุณไม่บริสุทธิ์ใจนะครับ
แล้วแต่
คลิปนี้ฝากถึง ห้างแว่นนะครับ
ทางเว้น
ให้ลองเช็คมือถือของพี่คาบขี้เปียกดู
สาขาไหนบริษัท สาขาไหน
เราไม่บอกนะปล่อยเป็นที่รู้กัน
บริษัทอะไร
ห้างแว่นสวยเต็ม
เหี้ยดี
เต็ม ผมเพิ่งเปิดเจอเมื่อเวลา
เพื่อนๆครับ
ไม่แต่50ก็50เท่ากัน
มัน ไอโอ๊ตขอดูรูป
เท่ากัน
ในมือถือไอตีครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่า เจอครับผม
เจอใครวะ
มีก
เรื่องอะไร
ก็ของเท่ากันในสิ่ง
เยอะผมเล่าเรื่อง
ไอ้เหี้ยในเหตุการณ์
การ capture ต้องถามโอ๊ตเรื่องนี้ต้องถามโอ๊ตเพราะโอ๊ตเป็นคนเจอ
รวยนะจริง
ก็เรื่องนี้
ว่าไงครับ
ไม่รู้หรอก
มึงเอาป้ายเมนูออกสีสัน
ความนี้ก็รวยนะแบบความแบบเทียนิดเทียนิดเทียนิดอ่ะ
ก็เมื่อเวลา
พูดดังๆหน่อย
ทุ่มหนึ่งนะครับ40 นาทีผมได้ขอมือถือพี่เบียร์นะครับเล่น ปรากฏว่าผมก็จะดูรูปวิวทิวทัศน์ที่พี่เบียร์ถ่ายมุมมองของเต๋วันนี้ซึ่งเราตั้งโฟลเดอร์ว่ามุมมองของเต๋แต่ปรากฏว่าผมก็กำลังเลื่อนๆอยู่นะครับเอ๊ะทำไมชั้นไหนมีรูปผู้หญิงอยู่บนมือถือของพี่เต๋ครับ
อืม
ผมก็เปิดกันไปดูครับปรากฏว่าเป็นหญิงสาวนิรนามคนหนึ่งครับใช้ชื่อว่าแพรว
เยี่ยมไปเลยครับ
อยู่บน Sketch Friend ของแฟน
เยี่ยมไปเลยครับ
<laughs> อยู่บน Sketch Friend ของพี่ชันณรงค์นี่เองครับ
เยี่ยมไปเลยครับ
แล้วพี่ชานรงค์ให้การว่าไงครับ
ทำไมผม เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมคุณรู้ได้อย่างไรว่าเป็น Facebook ของพี่ชานรงค์มุมซ้ายบนสุดของหน้าจอเป็นรูปโปรไฟล์พี่ตีใส่เสื้อสีเหลืองถูกต้องไหมครับออกไปถูกออกไปถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องไหมครับ
ไม่ครับ ผมไม่ยอมรับผิดครับ
อ้าวเอางี้ ใครจำโปรไฟล์พี่ตีได้ครับ ถามโปรไฟล์พี่ตี
คุณเหมครับโปรไฟล์
อยู่ไฟพี่ตีครับเหม่อมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ใส่เสื้อสีอะไรครับ
สีเหลือง
ท่านผู้ชมครับผมพูดถูกต้องไหมครับ แล้ว มีน้ำ
มีหนำซ้ำ
มีหนำซ้ำไปก่อนนั้นนะครับ
มีสำน้ำ
อ๋อพอดีหนาวครับ
น้ำสาม
หนาวครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับชื่อนำหน้าว่า PREAW แต่นามสกุลยาวมากผมจำไม่ได้แต่ผมจำได้อย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมสามารถไปสืบเอาได้มีเพื่อนร่วมกัน3คนเท่านั้นนั้น
ว่า
ฉะนั้นเนี่ยเฮ้ย ผมก็
แล้วคุณชานรงค์ให้การกับคุณว่าแก้ต่างยังไงบ้างครับ
no โอเคผมได้รับคำให้การจากเฮ้ยมึงเอาเมนูไปสัตว์เดี๋ยวฉันผู้ชมไม่เห็นหน้ามึง
No
คุณชาลงให้การผมว่า คุณชาลงกำลังจะถ่ายวิวนะครับ แล้วปรากฏว่ามือนิ้วโป้งข้างขวานะครับ ไปสัมผัสกับ Facebook ซึ่งในขณะนั้นมือถือคุณชาลงก็เก่านะครับ เครื่องช้าก็ไม่ทำให้Facebook ลบออกไป No! ก็เลยไปกดโดน save หน้าจอครับ
แถประมาณว่าแถว่า
ใช่ครับ
ลั่นมือถือลั่น
ใช่ครับ แต่การลั่นของพี่ชาลงมีพิรุธอย่างหนึ่งครับ
ยังไงครับ
ถ้าลั่นในลักษณะที่ไม่จงใจเนี่ยรูปหญิงสาวเนี่ยนะต้องอยู่ทางด้านไม่ซ้ายก็ขวาเท่านั้น แต่ในเรื่องนี้นะครับ ผมเห็นในมือถือ2ลูกตาครับ เมื่อ10 นาทีแล้ว รูปหญิงสาวนี่นะอยู่ตรงกลางมือถือเท่านั้นเท่านั้นเลยครับ No!
เรื่องนี้มีมูล
เรื่องนี้มีมูลครับศาลรับประทับฟ้อง เดี๋ยวท่านผู้ชมรอ
ศาลว่าเรื่องนี้ยอนอนไหมครับ
ไม่มียอนอแต่มีกนนก่อนครับ
จริงๆมีวิธีไอ้นี่นะที่ยุติธรรมกว่านี้นะ
ยังไงครับ
ทำไมครับ
ตีกับโอ๊ตแลกมือถือกันเช็คเลย
เออ
ผมว่า
เย้ ได้ครับ
มันต้องมีอะไรลึกลับกว่านี้
มานี่ครับ ผมยินดีครับ ผมยินดีอย่างยิ่ง เดี๋ยวนี้เลยไหม
อ่า เอาก็เดี๋ยวนี้ไหม
เอามือก่อนเอามือ
No!
ก่อน
No!
มึงเอาไปเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
มึงเอาไปเลย มึงดูไปเลยมึงดูนี่
จำเลยไม่บริสุทธิ์ใจจำเลยไม่บริสุทธิ์ใจ
ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมสัมผัสนิ้วโป้งนี่นะครับฟึบ ฟึบ ฟึบ รูปเรานะครับรูปกลุ่มเพื่อนเราฟึบเต็มไปหมดครับ
No!
แต่ของคุณชายลงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ยังไงครับ
ผมกำลังเลื่อนไปนะครับ เอ๊ะทำไมเมื่อ2 วันที่แล้ว เราจะอยู่ที่อะไรนะ
เดี๋ยวมาดูอ่ะเอ้ย
นอน
ช่องลอม
ช่องลม
ช่องลม
ช่องจอมครับ
เออช่อง
มีรูปหญิงสาวอยู่ตรงกลางครับ ผมก็นึกว่า
มันอ๋อมันคือแบบว่าเป็นรูป
โปสเตอร์หญิงผมนึกว่า
ขั้ นระหว่างการเดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นไปได้ยากมาก
ใช่ครับ ผมนึ
ชักแน่นอน
กว่าหญิงสาวเนี่ยนามสูญหายครับ
อินเทอร์เน็ตก็น้อยนะเว้ย เสือกเอาไปดูดิ
แล้วพี่ตีไปถ่ายเก็บไว้นึกว่าจะเสาะหาครับ ไม่ใช่นอนผมว่าเรื่องนี้นะครับ ผมต้องเบิกความพยานหญิงสาวเนี่ยพยานอยู่ที่ห้างแว่นอะไรครับ ห้างแว่นอะไรครับท่านผู้ชม
ห้างแว่น
อะไรครับพี่เหม
สวยสวยเต็ม
สาขาไหนครับพี่เหม
Beautiful
สาขาไหนครับพี่เหมสาขาไหนครับ
สักขอนแก่น
สาขาไหนวะ
อีสานบน
No เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะครับ ครั้งต่อไปเรื่องนี้ผมจะนำพยานเข้ามาเบิกความ ติดตามตอนต่อไปครับ ห่วย ตาย